สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าวันนี้วันอะไรนะ วันอะไร วันพฤหัสเอ้ยวันพฤหัส30สิ้นเดือน ใช่แล้วเป็นยังไงกันบ้าง สบายดี วันนี้เตยจะมากินฟิวชั่นตอนเช้า เราต้องจิบนมออกไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ผงฟิวชั่นไม่ได้ วันนี้เตยจะกินรสวานิลา เฮ้ย รสชาเขียว ตลกแหละตลกเออวันนี้เตยเลือกสูตรน้ำตาลน้อยมานะ ไม่มีเอืออยู่ขวดเดียว ใช่ เออ นี่เดี๋ยวเราใส่ชาเขียว โอเค เราก็กินนมไปแล้วนิดนึงเนาะ เราก็ผงฟิวชั่นใส่เลย วันนี้กินรสชาเขียวนะ มัทฉะมัทฉะ คือจริงๆอร่อยอร่อยทุกรส กินแล้วน่าจะใสฉ่ำวาวนะคะ แล้วก็อะไรนะลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดอะไรเงี้ยสำหรับใครที่แบบชั่วโมงรีบๆเช้ามากินอาหารไม่ครบ5หมู่เออแนะนำตัวนี้เลยฟิวชั่นจริงๆ โอเค เรียบร้อย เราก็ shake นะคะ shake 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 ดูดิโคตรน่ากินอ่ะ น่ากินไหม อันเนี้ยคือใครที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ ก็ทานได้นะ แบบได้สารอาหารครบ5หมู่แล้วลูกเกิดมารับรองแบบผิวสวยอ่ะ จริง เพราะว่าเราจะหาแบบอะไรที่มันสารอาหารครบ5หมู่มาได้คือมันยากมากเลย อร่อย ใครที่ชอบกินชาเขียวนะ แนะนำเลย ฟิวชั่นเอ็กมัทฉะ